ด่านเดิมฮะอ่ะถือว่า แก้เกมกันไปนะครับโอ้เกมที่2นะครับเราเจอปี้และ จอนชาวไร่ครับจอนชาวไร่มุมแดงนะครับส่วนมุมน้ำเงินก็เราเจอปี้โอ้เคียวโดนก่อนครับโดนเปิดซิงไปก่อนเลย แบงค์เก็บอรทัศน์ไปได้ครับ10-2เอ๊ผมเหมือนเห็นเดจาวูนะครับคะแนนยังพุ่งขึ้นก่อนนะแต่ต้องดูครับต่อไปว่าเขาจะรักษาสกอร์ไปได้ขนาดไหน ตอนนี้ยังบอกอะไรมากไม่ได้ครับโอ้โหดีเลยโอ้โหดีเลยเต็มเต็มมาเต็มที่กับชีวิต <laughs> เต็มข้อเลยเมื่อกี้2อันแอคอุดไม่เห็นนะไม่เห็นดีเลยโอ้ดีเลยยิงอีกแล้วปั๊บปั๊บ เก็บไปได้อีกแป๊บนึงฮะอ้าวค้างอะดีเลยเกิดอะไรขึ้น โอ้ยโอ้ยโอ้ยอ้าวอยู่ๆค้างไปแล้วดีเลย <laughs> ค้างติดลิฟต์นะครับลิฟต์กัด <laughs> เสียมช้อยครับตอนนี้ เนี่ยหน้าวิ่งไปหาบอลครับ ไม่มีคนไปกองกันข้างหลังนะครับ นั่นไงนั่นไงโอ้โหอาราทัศน์เป็นบอลนะครับถอยครับเจอลุมครับสถานการณ์นี้โอ้โหเรียบร้อยเหมียวเก็บไปได้ให้2-10 52-50นะครับแล้วเคียวที่เป็นบอล เกิดมาพอดีโอ้ไม่รอดครับเจอลุมอย่างนี้ น่าจะเปลี่ยนจากยุทธการนะครับลัวกลางแมปมา เป็นกองโจรนะซุ่มโปง <laughs> ดักเอาชิงนะอย่างเดียวว่าใครจะเป็นบอสนะน่าจะเป็นจุดตามจุดเกิดมากกว่า76เท่ากันแล้วตอนนี้ ทางฝั่งเราเจลเป้ครับ โอ้โห งานหนักเลยครับ แต่ข้อคือแอนขึ้นมาทำนำแล้วครับ โอ้ยโอ้ยเจลซี่มองไม่เห็นมาจากไหนเยอะเหลือเกินอ้าวจ้าเอ๋จ้าเอ๋ <laughs> สต็อปอิทมองไม่เห็นจริงๆเต็มที่โดนไหมโอ้โหเรียบร้อยเจนซี่เก็บซับอีกไปได้ครับ98-100 3นาที15วินาที98-110 108-110 118อ้าวขึ้นมานะจอนชาวไร่แล้วก็โอ้โหจังหวะนี้ครับ เจลเป้ขึ้นมันนำนะครับทิ้งห่างเป็น124-118แล้ว อ้าวแล้วก็กลับมากลายเป็นนัวอยู่ข้างนอกนะครับไม่นัวแดนกลางนะฮะอันตรายครับ จอนชาวไร่หนีขึ้นไปเป็น138-124ครับตอนนี้คนที่ทำคะแนนนำนะของฝั่งจอนชาวไร่ครับคือแบ็คแคทนะฮะแล้วก็ของฝั่งเจอปี้คือเบลเดอร์นะฮะ36คะแนน โอ้148 136แต่ก็ยังตัดสินใจอะไรไม่ได้นะตอนนี้2นาที30วินาทีโอ้เบลเดอร์โดนยิงล้มนะ เมื่อกี้บอกฮะห้ามทำบอสล้มนะโอ้โหเต็มหน้าครับระเบิดอ้าวสต็อปอิทก็ตามฮะตามเบลเดอร์มามีคนมากันครับโอ้โหสต็อปอิทรัวครับรัวไม่ยั้งเลยเซฟิรอสมองเห็นอ้าวโหเต็มหน้าโอ้ไม่รอดครับเคียวเก็บไปได้ double kill นะ104 198ตอนนี้เราเลยเจลปี้คะแนนนำขึ้นเรื่อยๆห่างกันไป20คะแนน5ขึ้นมาแล้ว ฝั่งของ โอ้โหโอ้โห184ต่อ208 194 210อ้าว204ขึ้นมาแล้วครับทางฝั่งจอห์นชาวไร่ แต่เราเจลปี้ก็ขึ้นเป็น220แล้วมาดูฮะสต็อปอิทสต็อปอิทมองไม่เห็นแอคบูดนะเต็มหน้าแล้ว บวกกับแอคบูดโอ้โหแอคบูดเฮาฮุกขวาขึ้นเป็น232แล้ว1นาที52วินาที242แล้ว252 252ยังไม่หยุดครับ ยังไม่พอใจคะแนน1นาที54วินาทียังทำคะแนนได้เยอะ เบลเดนเก็บไปได้204ครับ กลับกลายมาเป็นแดนกลางนะครับตอนนี้ยิงปุ๊บปับปุ๊บปับปุ๊บปับนะฮะมีทั้งต่อยมีทั้งยิงนะฮะครบเครื่องแล้วตอนนี้เกมนี้ โอ้มาข้างหลังครับซอฟเอ็ดเจออาราทัสนะครับดักอยู่แล้ว284 240อ้าวแล้วไงอ่ะเบลเดนหาบอสนะ โอ้ดีเลยครับเป็นบอสหนีครับโดนลุมอ้าวมีเพื่อนช่วยทันไหมโอ้ไม่ทันนะ ขึ้นมาเป็น314แล้ว เราเจลเป้324แล้ว240นะครับ ต้องรีบทำคะแนนนะครับตอนนี้1นาทีสุดท้ายแล้ว ทางฝั่งจอห์นชาวไร่ดีเลยบวกอยู่กับเบลเดอร์นะอ้าวเซฟิลอสนะครับขออภัยโอ้โหเก็บไปได้ครับดีเลยครับ มาดูเบลเดอร์นะครับเบลเดอร์อยู่กับใครโอ้โหเยอะ <laughs> ต้องหนีก่อนนะครับไม่ไปแจกแต้มนะ328โอ้ไม่รอดครับและแล้วห่างกันแค่30วินาที40วินาทีสุดท้ายครับ30คะแนนนะโอ้โห แต่ยังขึ้นมาเรื่อยมีโอกาสทำคะแนนขึ้นมานะครับ44วินาทีสุดท้าย306ต่อ344จอนชาวไร่ครับต้องทำคะแนนขึ้นมานะ อ้าวขึ้นมาแล้วครับ316แล้วเล็งแต่บอลแล้วครับลูกน้องกระจอกช่างหัวมัน320ห่างกัน20คะแนนขึ้นมาแล้ว340 346โอ้348คะแนนเชื่อเฉือนนิดนึงเลย19วินาทีสุดท้าย340 350 350เท่ากันแล้วโอ้360ขึ้นไป370โอ้จอนชาวไร่จอนชาวไร่ได้ยังไหมทำได้ไหมจอนชาวไร่ ซ้อมอีกเหลือ9วินาทีสุดท้ายบอสไปแล้ววิ่งไปแล้ววิ่งหนีไปแล้ว372อีก20คะแนนทันไหมทันไหม360 382ไม่น่าจะทันและแล้วก็